แพรอาบน้ำเสร็จแล้วหลังจากพาน้องสาวเด็กหญิงมาตอยไปเที่ยวมาไปเอ่อถ้าใครดูคลิปที่แล้วคือไปเปิดท้าย ไปเวนพานหิน ไป
รู้จักเวนเปล่าเวน
ฉี่ไปเวนก็คือไปเที่ยวนี่แหละศัพท์วัยรุ่นของเด็กภูเก็ตตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ อันนี้เป็นต้นเรื่องของคลิปนี้ แล้วก็ไปถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปที่แถวถนนถลาง แต่ทีเนี้ยที่แพรจะถ่ายคลิปเนี้ยคือจะบอกว่า กลับถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็ใส่เสื้อตัวที่ซื้อที่เปิดท้ายให้ดูเสื้อตัวที่มาตอยบอกว่า ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ไปไหน ก็ให้ใส่นอน เพราะว่าแพรบอกมาตอยก่อนซื้อไงปรึกษาว่าจะซื้อดีไหมอ่ะแล้วมาตอยบอกเออมันก็สวยดีแพรเป็นคนเลือกเองนะแต่มาตอยบอกเออมันก็สวยดีโอเคแล้วก็บอกว่าแต่แพรทำงานหกวันอ่ะมีวันหยุดแค่วันเดียวเองอ่ะเสื้อผ้ามันก็จะไม่ค่อยได้ใส่ใช่ไหม แต่มาตอยบอกว่า ไม่เป็นไรใส่นอน อืม ก็เลยใส่ให้ดู แต่ไม่ได้จะใส่ตัวนี้นอนเลยนะ คือมันยังไม่ได้ซัก แต่ใส่ให้ดูว่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ น่ารักไหม นี่แหละ เสื้อมันอาจจะดูยาวๆนิดนึงอ่ะ จริงๆเสื้อมันไม่ยาวนะ เสื้อมันเป็นไซส์ปกติก็คือไซส์ M นี่แหละ
แต่
แต่แพรตัวสั้น จบไหม จบ ไม่จบ แพรจบ โอเค
จบมีตก
จะให้ดูเสื้อเท่านั้นแหละ ไม่ได้จะมีอะไร ไปก่อนนะ ดูดิ หน้าดำปิดปีเลย ไปแล้ว
วันนี้ยืนตากแดดอีกแล้วเหรอ
ฮะ
วันนี้ยืนตากแดดอีกแล้วเหรอ
ตากแดด